โฉมใหม่เวอร์ชั่นใหม่ของเครื่อง ไอเทค เป็นอย่างไร มาดูกันเลยค่ะ นี่เลยนี่เลยเครื่องอัดเม็ด ไอเทค รุ่น พี เอ็ม หนึ่งหกศูนย์ เอ รุ่น พี เอ็ม หนึ่งแปดศูนย์ เอ Generation สาม ทั้งสองรุ่นนี้แตกต่างกันอย่างไร ดีกว่ารุ่นก่อนๆอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ หลักๆที่สำคัญเลยนะคะ ทั้งโครงสร้างนะคะ วัสดุเป็นสแตนเลสทำให้มีอายุการใช้งานได้นานกว่าเดิม คุณสมบัติพิเศษของทั้งสองรุ่นนี้เลย อันดับแรกนะคะ กรวยใหญ่ขึ้นกว่าเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ใส่วัตถุดิบได้มากขึ้น อันดับสองนะคะ จะมีตะแกรงกรองทำให้ป้องกันของแข็งสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ตกไปที่ลูกกลิ้งแล้วทำให้ลูกกลิ้งจานรังผึ้งเสียหายได้ค่ะ จุดเด่นพิเศษเลยนะคะ ตัวนี้จะมีตะแกรงคัดแยกเม็ดสวยและผงนะคะ คัดแยกเสถียรกว่าเดิมค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถตัดเม็ดสั้นยาวได้ สามารถปรับที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีตู้ควบคุมไฟเป็นสแตนเลส จะมีเข็มวัดแอมป์เข็มวัดโวลต์ให้ ในกรณีต้องการหยุดทันที สามารถกดหยุดได้ทันทีเลย ด้านในนะคะก็จะมี magnetic breaker มีหม้อแปลงทำให้ระบบไฟเสถียรขึ้น เมื่อระบบไฟทำงานผิดปกติตัวเครื่องจะตัดอัตโนมัติทันที และที่สำคัญค่ะ มอเตอร์มี Heat Protection เมื่อมอเตอร์ร้อนจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส ตัวเครื่องจะตัดอัตโนมัติทันที ป้องกันมอเตอร์ไหม้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทางบริษัทนะคะ มีจานรังผึ้งตั้งแต่เบอร์ หนึ่งจุดห้า จนถึงเบอร์ แปด มิล เน้นอัดเม็ดอาหารสัตว์เล็ก อัดเม็ดทรายแมว แนะนำเบอร์ หนึ่งจุดห้า เบอร์ สอง อัดเม็ดอาหารสัตว์ทั่วไป ไซส์มาตรฐานของอาหารสัตว์นะคะ เบอร์ สาม เบอร์ สี่ ค่ะ อัดเม็ดปุ๋ย แนะนำเบอร์ หก เบอร์ แปด ค่ะ และสามารถอัดเม็ดคาร์บอนก็ได้ และจานรังผึ้งนะคะ รุ่น พี เอ็ม หนึ่งหกศูนย์ เอ จะเป็น สาม ลูกกลิ้ง รุ่น พี เอ็ม หนึ่งแปดศูนย์ เอ จะเป็น สี่ ลูกกลิ้ง ไม่ว่าจะผลิตอาหารสัตว์ ผลิตเม็ดปุ๋ย ผลิตทรายแมว สามารถใช้ไฟบ้านได้เลย ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ ได้ของแถมอีกมากมายเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าได้อะไรบ้างลูกค้าจะเลือกจานรังผึ้งได้ด้วยถึง สอง เบอร์นะคะ ติดเครื่อง หนึ่ง เบอร์ และแยกไปอีก หนึ่ง เบอร์ สอง เบอร์เนี่ยลูกค้าเลือกได้เลย มีตั้งแต่เบอร์ หนึ่งจุดห้า จนถึงเบอร์ แปด ค่ะ และมีกล่องเหล็กเก็บอุปกรณ์ เครื่องมือช่างให้อีกหนึ่งกล่อง เหล็กหนาอย่างดีเกรดดีมากค่ะ กล่องเหล็กอย่างดีนะคะ ชุดประแจแหวนข้างปากตาย แปด ตัว ไขควง คีมถากแหวน เหล็กตอกนำศูนย์เบอร์ หก และเบอร์